ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวนาฬิกา RADO DIASTAR นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น รหัสรุ่นชื่อว่า R12413193 นะครับ ก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับว่านาฬิการาโดไดสตาร์เนี่ย ตัวเรือนสายเครื่องทุกอย่างนะครับ จะเหมือนกันทั้งหมดนะครับ จะแตกต่างกันที่หน้าปัดนะครับ ซึ่งหน้าปัดของเรือนนี้เนี่ยก็จะออกจะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ หรือว่า คล้ายๆตารางหมากฮอตอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นหน้า พลอยสลับกับหน้าทองนะครับ ส่วน marker เนี่ยก็จะเป็นทับทิมสีแดงๆนะครับ จุดเด่นของนาฬิการาโดไดสตาร์ก็คือตัวเรือนนะครับผม เรือนตัวนี้เนี่ย สังเกตว่ามันจะเงาอย่างนี้ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะใส่ไป 10-20 ปีก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะเงาอย่างนี้ ข้อเสียนะครับ อย่างเดียวเลยคืออย่าทำตก ถ้าตกปุ๊บ ร้าวเนี่ยน้ำเข้า ค่าตัวเรือนก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ นี่คือ ข้อจุดเด่นและจุดด้อยของ นาฬิการาโดไดสตาร์นะครับ ถ้าเกิด ใครแบบไม่สามารถรับข้อด้อยตรงนี้เนี่ย ก็แนะนำว่าอย่าซื้อ นะครับ เพราะว่า คือหลายๆคนเนี่ย เคยทำตกแล้วมาที่ร้านผมนะครับ คือร้าวเลยทันที นะครับ ซึ่ง ตัวเรือนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบคาร์บอนเนาะ ไม่เป็นรอยนะครับ ไม่เป็นรอย อันนี้ยืนยันเลยว่าไม่เป็นรอย คือคุณจะ โดน กรีดอะไรยังไงก็แล้วแต่ คือแบบไม่เป็นรอยนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกข้อหนึ่งก็คือกระจกนะครับ คุณสังเกตกระจก ของ RADO นะครับ มันจะเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมตลอดเวลานะครับ มันจะไม่เหมือน กระจกทั่วไปเหมือนไซโก้อะไรนะครับ ที่มันจะเรียบๆ อันนี้ก็คือจะเป็นเหลี่ยมตลอดนะครับ เป็นนาฬิกา อัตโนมัตินะครับ อ๋อลืมบอกไปกระจกนี้เป็นกระจกซัฟไฟร์กันรอยขีดข่วน นะครับ แล้วก็กันน้ำได้ 30 เมตรนะครับ เป็นนาฬิกาอัตโนมัตินะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันไม่เดิน ถ้าเกิดเขย่าเนี่ยมันจะเดิน เดี๋ยวลองเขย่าดู เห็นไหมครับ เข็มวิมันจะเดินแล้ว นี่คือ ข้อดีของนาฬิกาอัตโนมัตินะครับ คุณไม่ต้องเปลี่ยนถ่านนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนถ่านเลย จับมาเขย่าเขย่าเขย่าปุ๊บตั้งเวลาเสร็จใส่ได้ นี่คือนาฬิกาอัตโนมัตินะครับ ก็หน้าปัดเนี่ย ก็ฟังก์ชันไม่ได้เยอะแยะอะไรนะครับสำหรับนาฬิการาโด คือมีเข็มวินาที เข็มนาที เข็มชั่วโมง แล้วก็ มีสัปดาห์และวันที่ที่ 6 นาฬิกา ตกแต่งเพียงแค่หน้าปัดเป็นพลอย แค่นั้นเอง เรือนทองสายสีทองนะครับ ก็หัวสายอยู่ที่ 18 มิล นะครับ แล้วก็เป็นสายแบบฝางัดนะครับบีบนะครับ บีบด้านข้างนี้นะฮะ บีบมันก็จะเด้งออกนะครับ แค่นี้เอง ฝาเป็นฝาอัดนะครับ ไม่ใช่ฝาเกลียวนะครับ ฝาหลังตรงนี้เป็นฝาอัด ไม่ใช่ฝาเกลียว ทุกอย่างเนี่ยเป็น สายเนี่ยทำมาจาก stainless steel นะครับ แล้วก็ทำสีทองนะครับ เป็น CVD coat นะครับ สีทองซึ่ง สายมันก็จะแบบเงางามเป็นพิเศษนะครับ มันจะแบบต่างกับพวก นาฬิกาญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ก็มาตรฐานระดับสวิสนะครับ อันนี้ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นเครื่องของ ETA นะครับ ซึ่ง ETA เนี่ย เป็นเครื่อง เป็นบริษัทผลิตเครื่อง นาฬิกานะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาใส่ถ่านหรือว่าควอตซ์ระบบควอตซ์นะครับ หรือว่า automatic นะครับ เขาผลิต เนี่ยแล้วก็ให้กับบริษัท นาฬิกาหลากหลายยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น RADO Mido Omega Omega บางเรือนก็จะเป็นเครื่องแบบ in-house นะครับ แต่ ส่วนใหญ่เนี่ย Tag Heuer ก็จะใช้เครื่อง ETA เหมือนกัน นะครับ เพราะว่าเป็นบริษัทผลิต เครื่องนาฬิกาที่ยิ่งใหญ่ยักษ์ใหญ่มาก ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ อันนี้ ก็ จะบอกไว้ว่าคือ ที่ ลูกค้าจะซื้อนาฬิกาว่าเป็นยี่ห้ออะไรอะไรอะไรนั้นเนี่ย ก็อยู่ที่ รูปร่างลักษณะ แล้วก็ยี่ห้อนะครับ ส่วนเครื่องเนี่ย นาฬิกาสวิสหลาย ๆ แบรนด์ที่แบบไม่ใช่ High End นะครับ หรือว่าไม่ใช่ Luxury นะครับ เป็นระดับ Entry Luxury เนี่ยก็ จะใช้เครื่อง ETA ซะส่วนใหญ่ Oris ก็ใช่นะครับ Oris ก็ใช้เครื่อง ETA เพียงแต่ว่าเขาจะแบบปรับแต่งตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้ อะไหล่มันใช้ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ 35 มิลนะครับ ความหนาของเขาก็อยู่ที่ 12 มิลนะครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณ 130 กรัม นะครับ ซึ่งก็ มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ก็ ถ้าเกิดใคร ชอบนาฬิกาแบรนด์ RADO ก็ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ถ้าเกิดใคร ดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ